สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพร อุ่ยพาข้าววันนี้มาทาน อาหารจ้ามื้อเที่ยงก็เป็นมื้อบ่ายอีกเหมือนเดิมจ้าทุกคนทุกคนจ้ามาจ้าแซ่บๆนำกันจ้าวันนี้ก็ได้สปาเกตตีซอสมะเขือเทศนะคะซุกินี่โบจ้าทุกคนจัดใส่หมูนะคะซุกินี่โบใส่หมูนะคะใส่ซุกินี่แล้วก็หมูบดนะคะรวมกันนะคะทำเป็น กลมๆเหมือนลูกบอลนะคะทุกคนจ้าแล้วก็ปรุงรสชาติตามชอบเลยนะคะทุกคนจ้ามีมันฝรั่งด้วยจ้าแล้วก็มี olive นะคะทุกคนจ้าก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปจ้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อจะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ มาจะแซ่บๆกันเลยจ้าทำเสร็จใหม่ๆก็มาลุยกันเลยจ้าเส้นยาวเหนียวนุ่มแบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่เส้นยาวเหนียวนุ่มเหมือนเดิมจ้าสปาเกตตี้นะคะทุกคน แซ่บๆกันเลย คำใหญ่ๆเลยจ้าคำแรกก็คำโตๆนะคะทุกคน อืม อืม อร่อยด้วยจ้ะ ทำเองจ้ะ อร่อยมาก อืมแซ่บด้วยจ้ะพี่น้อง บางทีเราไปสั่งร้านอาหารเนาะมันก็ไม่ใช่รสชาติของเราที่เราชอบเนาะอันนี้เราทำเอง ทำตามชอบเลยจ้าทุกคนใส่ปรุงรสแซ่บรสนัวอะไรลงไปก็จัดเต็มนะคะทุกคนใส่ชีสด้วยนะคะทุกคน อืม ใครชอบชีสก็จัดไปเลยจ้ะ ใส่ชีสด้วย แต่มันฝรั่ง หอมหัวใหญ่ เลิศจ้ะทุกคน แซ่บจ้ะพี่น้อง คำใหญ่ๆแบบนี้เลย พี่น้องเลย แซ่บนัว ใส่ออลิฟ อืม เส้นยาวเหนียวนุ่ม เส้นยาวเหนียวนุ่ม เดี๋ยวแซ่บบ่จ้ะพี่น้องแซ่บๆกันจ้า อืม อืม อร่อย แบบแซ่บวันนี้ไม่มีพาเมซานชีสนะคะ พาเมซานชีสหมด ก็เลยใส่มอสซาเรลล่าลงไปจ้ะ อืม อาหารอร่อยอยู่ที่คนทำเนาะ อาหารอร่อยอยู่ที่คน ชอบกินนะคะทุกคนชอบทานอะไรเนาะ สำหรับ คนชอบที่ชอบสปาเกตตี้ก็จะอร่อยนะคะทุกคน สำหรับคนที่ชอบส้มตำก็จะแซ่บแซ่บแซ่บนะจ๊ะสปาเกตตี้วันนี้ทำเองกินเอง แซ่บจ้ะเป็นอาหารเบาๆแต่อร่อยจ้ะทุกคนทำเองกินเอง อืม อืม สุกี้นี่บอลูกใหญ่ คนอืม คนจ้ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะที่นี่บอ อืม สุกินี่บอเรา เราก็ ใส่หมูนะคะ อืม อร่อยมาก เลิศ อืม เส้นยาวเหนียวนุ่ม แล้วแต่คนชอบนะคะทุกคน ลวกก็จะประมาณสิบนาทีสิบสองนาทีแล้วแต่เส้นนะคะทุกคน อืม เวลาลวกเส้นก็ ใส่เกลือลงไปก่อนนะคะทุกคน ต้มน้ำให้เดือด ใส่เกลือ พอเดือดแล้วก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปค่ะ ประมาณสิบนาทีสิบสองนาทีแล้วแต่ แต่เส้นสปาเกตตี้เนาะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน บางคนชอบแบบว่า ไม่ไม่ไม่นิ่มมากก็ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วแต่เส้น อร่อย อืม รสมาก แซ่บๆนำกันจ้า ทานสปาเกตตี้แล้วก็ต่อด้วยผลไม้นะคะทุกคน เมื่อกี้ไปเอาแอปเปิลมานะคะทุกคน ลืม นี่ค่ะ แอปเปิลหั่นไว้แล้วนะคะแอปเปิล อืม อร่อยมาก รสมัน แซ่บหลาย ทำเองกินเอง เส้นยาวเหนียวนุ่ม ปื๊ด ปื๊ด คำโตๆอืม ตามด้วยซุกินี่บอก อืม ตามด้วย มันฝรั่ง เลิศ อืม แซ่บมากทุกคน อืม รส มันฝรั่ง มันมาก มันนุ่ม อืม คืนนี้บอก แซ่บ คำใหญ่คำสุดท้าย ไปจ้ะ อืม คำสุดท้ายแล้วมาต่อด้วย แอปเปิ้ลจ้า แอปเปิ้ลหวานๆกรอบๆจ้าทุกคน อืมหวานกรอบ ทานอาหารคาวแล้วก็ ทานผลไม้ ตัดเลี่ยนได้นะคะทุกคน กรอบหวานอร่อย อืม แอปเปิ้ล อร่อย หวานกรอบ มีประโยชน์ ตัดเลี่ยนได้ดี อืม แซ่บนัวอร่อยมากสปาเกตตี้ สุกินี่บอล กับแอปเปิลวันนี้ก็อิ่มแล้วจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะทานไว้สุภาพขอโทษขออภัยจ้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย